ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ep สองของการทำแอนิเมชันอย่างไรก็เหอะผมต้องรู้สึกยังไงที่ทำ ep หนึ่งกับ ep สองห่างกันขนาดนี้ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าผมเป็นคนชิวๆ <laughs> ขั้นแรกเราก็ต้องเอาเพลงที่เราต้องการมาก่อน แล้วก็หาจุดเริ่มต้นแอนิเมชันของเรา ซึ่งพื้นหลังเนี่ยผมทำเองหมดเลยนะก็ผมไม่ได้สอนทำพื้นหลังอะเนาะผมแค่สอนเกี่ยวกับทำแอนิเมชันเฉยๆขั้นแรกเราก็ต้องเอารูปของพวกเราที่เป็นส่วนๆเนี่ยมาวางไว้ใน Alight Motion ซึ่งก็จะได้แบบนี้ เป็นไง ก็จากรูปในไอไอ อี พี ก่อนหน้านี้เออ อันนี้คือผมเอาตรงส่วนต้นกับส่วนปลายมาแบบว่าให้มันยืดยืดออกมาให้เต็มพื้นที่นะ อ่า อย่างนี้ พอจะเร่งคลิปนิดนึงเพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นการเสียเวลากันไป เพราะยังไงผมก็พากย์เสียงอยู่แล้ว ต่อมาเราก็จะเลื่อนไอ้จุดเนี่ยไอ้จุดจุดข้างบนจุดอะไรนะไอ้จุดที่เราต้องการหมุนเนี่ยเออมาไว้ตรงข้างบนหัว สูงสุดของหัว แล้วก็จะใช้เป็นการเคลื่อนไหวของโค้งงอใช่ เป็นด้านบนแล้วก็จะขยับได้แบบแบบนี้ เห็นตรงผมนั่นไหมมันจะเอียงซ้ายเอียงขวานิดนึง อ่า มันจะไม่เชิงเอียงอ่ะ แต่เหมือนจะเป็นการแบบงองออะไรประมาณนั้นอ่ะ อ่า ทีนี้เราก็จะ อันนี้คือผมลองแบบ แบบวนไปวนมาดู เพราะปกติผมใช้แบบเนี้ย แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ พยายามพยายามปรับอยู่ไอ้ตรงเนี้ย <laughs> พยายามปรับให้มันเข้ากับเพลงของพื้นหลังอ่ะ เข้าใจไหม คือตัวนี้มันอาจจะยากนิดนึงเพราะว่า ไม่รู้ดิมันอาจจะมีเทคนิคก็ได้แหละ แต่ว่าผมไม่รู้จริงๆว่ามันทำยังไง ผมก็เลยต้องมานั่งปรับทีละนิด แล้วก็นั่งฟังเพลง ดูว่ามันเข้ากันไหม ระหว่างไอ้ตัวผมที่เอียงไปเอียงมากับไอ้เพลงที่อยู่พื้นหลังเนี่ย และสุดท้ายผมก็เอาเป็นว่าจะขยับทีละจุด เห็นในเส้นแดงๆที่ผม mark ไว้นั่นไหม นั่นแหละ ผมจะเลือกเอาเป็นทีละจุดทีละจุดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แบบไปจุดข้างหน้าแล้วก็เอียงซ้ายทีนึง ไปจุดข้างหน้าต่อแล้วก็เอียงขวาทีนึง อะไรแบบเนี้ย <laughs> คือเราก็เอาเอาเลขตัวที่เลขข้างหลังของเราจะเป็นสี่ลบสี่จุดห้าเลขข้างหน้าเป็นเลขสิบแล้วเราก็ทำแบบเนี้ยวนไปเรื่อยๆอ่ะจนกระทั่งถึงไอ้ตัวสุดท้ายอะพอมันถึงตัวสุดท้ายปุ๊บเราก็จะปรับเส้นโค้งงอให้เป็นเส้นแบบที่เราต้องการ ตรงนี้ของผมในตอนนั้นเนี่ยก็กำลังคิดอยู่ว่าจะทำให้มันแบบว่ามีลักษณะยังไงดี ซึ่งเราพอได้เส้นโค้งงออย่างนี้ปุ๊บเราก็จะกดคัดลอกแล้วกดที่คำว่าวางส่วนโค้งในทุกโฟเอในทุก keyframe อ่า คราวนี้มันก็จะใส่ให้กับทุก keyframe เลยเห็นไหม แต่ดูทรงผมนั่นสิ ใช่ มันดูแปลกมาก มันดูไม่ได้เรื่องเลยอะก็เลยแบบว่าเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนแบบโค้งลงมาแบบนี้นิดนึง แล้วก็ลองดูคัดลอกแล้วก็วางในทุก keyframe ถ้าสมมติว่าเรากดคัดลอกแล้วก็วางในทุก keyframe เนี่ย ก็คือไอ้ตรงที่เรา mark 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 ไว้แต่ละช่องเนี่ย คือมันจะวางไว้เป็นกราฟเดียวกันหมดเลย อ่า นี่ก็น่าจะเป็นอุปกรณ์ใหม่ที่เราเพิ่งจะได้มาสอนกันในวันนี้ ดีใจไหม ดีใจปรบมือซะ <laughs> ต่อมาเราก็เชื่อมระหว่างผมหน้ากับส่วนหัว แล้วก็ผมหลังกับส่วนหัว ก็ส่วนหน้าของเรานั่นแหละ นี่ตอนนี้เราก็จะขยับหัวแล้วล่ะ เอ้ยขยับผมหลังให้แล้ว โดยที่เราจะเปลี่ยนจุด mark ไปไว้ข้างบนนะ แล้วตอนนี้เราก็จะมาทำในส่วนของโค้งงอเหมือนกัน เหมือนคล้ายๆกับไอตัวผมด้านหน้าเลย แล้วก็ กะเอาว่าอยากให้มันโค้งงอประมาณไหนอะ ช่องแรกกับช่องที่สองแล้วก็ประมาณนี้ อ่า แล้วก็ดูว่าไอตัวเนี้ยมันโค้งงออยู่ที่ประมาณกี่องศา แล้วก็ทำให้มันเป็นเลขกลมๆอ่ะ อย่างตอนแรกเมื่อกี้น่าจะสิบกว่ามั้ง แล้วก็มีทศนิยมไง แล้วก็แค่ทำให้มันกลายเป็นเลขจำนวนเต็ม เราจะได้แบบเขียนง่ายๆหน่อยแบบนี้ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เหมือนกับตัวผมด้านหน้าด้านเออด้านหน้าเลย อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะ เอาเส้นโค้งอันที่แล้วมาใส่ได้เลย แล้วก็จะได้แบบนี้ อ่า แต่รู้สึกว่ามันจะ ก็ก็ก็ได้แหละมั้ง <laughs> เดี๋ยวไปดูนะดูแบบนี่ตัวเรากำลังแก้ไขอะไรกัน ตัวเรากำลัง แก้ไขไปที่ อ๋อ ส่วนหูหน้าตา ภาพมันสว่างเกินไปไงไม่รู้เฮ้ยเดี๋ยวค่อยไปแก้แล้วกัน นี่เราจะขยับหัว <laughs> เราจะขยับหัวมันขึ้นลงขึ้นลงงี้นะ แล้วก็ เหมือนเดิม ตรงหัวตอนแรกเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีเป็นจุดองศาของมันอยู่ก็คือแกน y เห็นไหมแกน x แกน y แกน z เนี่ย โดยเราจะขยับที่แกน y นะ ขยับแกน y ขึ้นลงแบบไหนแล้วก็ ใส่เข้าไปเลย นี่ต้องการขึ้นลงแบบนี้ ประมาณนี้ อ่ะครับผม แล้วก็จะกำหนดเลขให้มันแบบเป็นเลขกลมๆอ่ะ จะได้แบบว่าเขียนง่ายๆหน่อย อย่างนี้หกร้อยเก้าสิบเก้าใช่ไหม ก็เปลี่ยนเป็นเจ็ดร้อยเงี้ย อ่า เลขมันจะได้กลมๆแล้วก็เขียนง่ายๆหน่อย อันนี้ก็หกร้อยเจ็ดสิบ อันนี้ก็เจ็ดร้อยประมาณนี้ แล้วก็ทำเงี้ยวนไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงอันสุดท้ายอ่ะ ของแต่ละคนบางทีองศาจะไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาตัวเลขนี้ไปอ้างอิง โอเคไหม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวระวังแบบเอาตัวเลขนี้ไปอ้างอิงแล้วมันดูแปลกๆไม่เอานะ เราต้องดูตัวเลขของตัวเองนะ โอเคนะ พอถึงอันสุดท้ายก็ ใส่ในส่วนของเส้นโค้งเหมือนเดิมนะ นี่ ให้กด ใส่ทุก keyframe ครับ นี่เป็นไง ก็ก็ใช้ได้แหละ มันก็ตรงจังหวะเพลงอยู่อะ <laughs> มันวนให้ด้วยนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ แล้วต่อมาเราก็จะทำในส่วนของ ลำตัว ซึ่งลำตัวเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณใส่เอฟเฟกต์แล้วใช่ไหม เดี๋ยวทำทำให้ดู ถ้าคุณเชื่อมหัวกับตัว และคุณก็ไปใส่เจ้าตัว ตัวเอฟเฟกต์อะ ยังไม่ใส่สักทีอ่ะ เฮ้ย ใส่เอฟเฟกต์หน่อย ทำให้เขารู้ว่ามันเป็นยังไง อ่า ใส่เอฟเฟกต์ปุ๊บ เป็นไง คือมันจะนับเหมารวมทั้งหมดอ่ะ ก็คือเอาส่วนหน้าเนี่ยที่มันที่มันจุดนั้นอ่ะมาเชื่อมอยู่กับตัวเว้ย ซึ่งเราก็ต้องเอาออก <laughs> ก็คืออย่าเชื่อมหัวกับตัว อ่า เพราะถ้าเชื่อมแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ ส่วนวิธีออกก็กดยกเลิกมันซะ ก็คือกดถอยถอยถอยนั่นแหละ เอาออก ถอยถอยถอยให้มัน เอาย้อนอ่ะ เอาง่ายๆก็คือกดย้อนเพื่อให้มันกลับไปสู่สภาพเดิม ในวิดีโอในวิดีโอตอนนี้คือกำลังเห็นว่าผมกำลังแก้ไขว่าตัวกับหัวมันเชื่อมต่อกันอยู่หรือเปล่านะ <laughs> คืออยากให้มันเชื่อมต่อกันอะเออเอาง่ายต่อมาเราก็จะขยับเอียงตัวไปทางซ้ายทางขวา ซึ่งผมลองดูโค้งงอแล้วมันดูแปลกๆอะ มันดูแบบเอียงไปทั้งตัวเข้าใจไหม พยายามแก้แล้วแต่มันไม่ได้ เจ้าตัวโค้งงอเนี่ย มีลองแบบเอาขวาด้วยนะ เอาขวาลองดูว่าเอ๊ะมันจะดูโอเคหรือเปล่านะ ก็มันดูไม่ดีเลยอะไรเงี้ย เอ๊ะขยับแค่ส่วนบน ถ้าส่วนบนก็ไม่ได้เหมือนกันอย่างเงี้ย <laughs> ต่อมาก็เลยแบบรู้สึกว่าขยับเบาๆดีกว่า ขยับขยับนิดเดียวก็พอละ ไม่ต้องไปขยับเยอะ แบบอันนี้ อันนี้อยู่ที่สององศา อีกฝั่งหนึ่งอยู่ที่ ประมาณสอง สองไม่ได้ก็ ปรับไปสักสาม อ่า แล้วก็ทำเงี้ยวนไปเรื่อยๆเหมือนเดิม พอมาถึงอันสุดท้ายก็ใส่เจ้าเส้นโค้งให้เข้ากับทุกอัน ใส่ดิ เออ นั่นแหละ วางในทุก keyframe อ่า หลังจากนั้นเราก็จะได้แอนิเมชันมาแล้ว แค่นี้แหละ เป็นไง ก็ ก็ดูดีนะ แค่ว่าดูไม่ดี ที่เหลือแล้วก็รวมเฟรมพวกเนี้ยเอามารวมกันแล้วก็ขยายนิดนึง เลื่อนลงมานิดหน่อยให้มันแบบเข้ากับพื้นหลัง อ่า เป็นไง มันก็ ก็ ก็ไม่ได้ดูแย่แต่ก็ ก็ใช้ได้อะ <laughs> ต่อมาเราก็จะทำเป็นแบบว่าข้างล่างอะนะ แบบขึ้นลงขึ้นลงอะไรเงี้ย คือผมรู้สึกว่าเอาขึ้นลงขึ้นลงไว้ข้างหน้ามันดูไม่ ไม่สวยเท่าเอาขึ้นลงขึ้นลงไปข้างหลังว่ะ แต่ในคลิปนี้คือผมเอาขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยไปไว้ข้างหน้านะ คือจะแก้จากไอตัวข้างล่างเนี่ยขึ้นลงแบบ ตอนนี้กำลังหาอยู่ว่า องศาไหนมันถึงจะพอดีให้มันแบบขึ้นลงได้ ก็มาที่จุดแรก ประมาณนี้ จุดแรกก็คือต่ำๆหน่อย ประมาณนี้ จุดที่สอง ประมาณพันห้า อ่า เอ้ย พันสี่ร้อย อืม พันสี่ร้อยสิบ <laughs> เลื่อนมานิดนึง มันจะได้แบบว่าโอเคไง ต่อมาจุดที่สองก็ เลื่อนขึ้นมานิดนึง จะอยู่ที่ประมาณพันสี่ร้อย อ่า ประมาณนี้ พอเราได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ทำให้มันสุดเลย แล้วก็ใส่ให้กับ ทุกตำแหน่งจุดสีแดงที่เราปักหมุดไว้ ทำไปเรื่อยๆ จากนั้นก็เหมือนเดิมเลยนะ ใส่ เส้นโค้งทุก keyframe อ่า อย่างนี้ แล้วที่นี่ก็จะได้แบบนี้แล้ว เป็นไง ต่อมาเราก็ใจตัวข้างล่างเนี่ยขึ้นไปไว้ข้างบนด้วย เราก็ต้องกด คัดลอก แล้วก็ เอาไอ้ตัวนี้ แก้เป็น แก้แบบตรงกันข้ามอ่ะ เอ้ยไม่ดี ต้องการให้มันไปอยู่ข้างบนอ่ะ เอาง่าย แต่ตอนนี้กำลังแก้อยู่ แล้วก็หาวิธีแก้ไม่ได้ <laughs> สรุปก็คือลบไอ้ตัวนี้ออกแล้วก็ทำใหม่ อันนี้คือเผลอกดออกนะ อันนี้ก็คือ พยายามพยายามคิดอยู่ว่าจะแก้ไงดี เอาแบบว่าพลิกแนวตั้ง พลิกแนวตั้งเนี่ยจะเป็นการเอาไอ้ตัวบล็อกข้างล่างเนี่ย คือผมเพิ่งมาเข้าใจทีหลังว่าผมอะเอาแกนกลางไว้ตรงกลางสี่เหลี่ยมเว้ยมันก็เลยพลิกแนวตั้งไม่ได้ จริงๆมันต้องเอาแกนกลางไว้ประมาณแบบสักกลางจออย่างเงี้ยมันจะสามารถพลิกได้เว้ย แค่คิดว่านะแต่น่าจะทำได้แหละ ทีนี้ผมก็ลองแก้ให้มันแบบว่าสามารถ อะไรเดีย อ่าขึ้นลงขึ้นลงได้ แบบตรงกันข้ามกันอะไรเงี้ย อันนี้ผมไปเข้าใจผิดว่ามัน <laughs> จะอันเดียวกันกับข้างล่างเว้ย <laughs> ซึ่งไม่ใช่ ผมก็เลยแบบเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ อันนี้อยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าองศาใช่ไหม แล้วก็หนึ่งร้อยห้า จุดเจ็ดศูนย์อ่า แล้วก็จะได้ละ เส้นก็ใช้เส้นเดียวกัน แล้วก็รอดู นี่เป็นไงข้างบนกับข้างล่างสมานพร้อมเพรียงกันละ โอเค เอาเป็นว่า อ่า ในวันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เราแค่สอนเฉพาะแอนิเมชันแบบเบื้องต้นง่ายๆนะอันนี้ ก็สำหรับใครที่ดูไม่รู้เรื่องก็พยายามดูให้รู้เรื่องแล้วกัน เพราะผมก็พยายามสอนเต็มที่แล้ว ผมก็เป็นคนที่สอนไม่ค่อยเก่งอะไรขนาดนั้นด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจุ๊บ